ร yup. no, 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 no. well, well, ู้สึกว่ามันจะแฉะกว่าเมื่อกี yeah, uh, ้เรียออะไรฝนไม่ตกนี่เนี่ยนั่นน่ะเป็นน้ำก็น้ำมันเนี่ยที่มันไหลมันมันต้องอี๋สีเหย้าดิสีเหกนียทำไงดอกไหมดอกทายไหมะอไ เอ้ถนนมัหมุนแล้วเนี่ยไหลเนี่ยโดนฟีไปหมดอ่ะป่ะปีปีป่ต้องเบรกเลยฮะบ่ต้องเบรกแตะปล่อยมันไหลเข้าไปเลยเบรกแตะไม่งันจะขวางจะมันต้องบังไว้แตะป่ะไม่ันจะขวางนั่งรถดีแนตัวรถตัวอย่างไรด้ยแฉนของล่องสุ่มกันของรองผมกครั้งรถมานี่ปัญหาเรื่องรถที่ไหนรถยางมะมาได้รถธาที่ว่าพกขอที่ว่าใส่อกล้อมันมะมาขึ้นด้านเพ่อไปจัดจอดติในหมู่บ้านนังหมบ

ไ่ามันจหรูได้จมันเปลี่ยนถุงเปลี่ยนตัวมากหนมันก็เป็นเด็กจังหวะนะย้ายเออแบนีจังหวะปล่อยๆยายททุกวันเลยกะทุกวันทุกวันนะยายเนาะทำกินที่เฉยนี่ใช่ไหมเจ้าของเขาตดหน้าหมดได้เลยจี้าเขาเจ้าเขาเก่าเจ้าเขา